สวัสดีครับ ผมเอกจาก Yellow Stuff นะครับ วันนี้จะมาแนะนำให้รู้จักกับเครื่อง Morning Machine นะครับ เครื่อง Morning Machine เนี่ยคือเครื่องกาแฟแคปซูลนะครับแบบ Specialty เครื่อง Morning Machine นะครับก็ดีไซน์มาเพื่อให้มันมีความสะดวกสบายนะครับ แต่ในเวลาเดียวกันเนี่ยเราสามารถ adjust custom ในการโปรไฟล์ในการสกัดกาแฟได้ในแบบ Specialty นะครับที่บอกว่ามันดีไซน์โดยแบบ Specialty เนี่ยหมายความว่ายังไงนะครับอย่างแรกนะครับก็คือว่ามันสามารถกำหนดอุณหภูมิในการสกัดกาแฟได้นะครับจะไม่เหมือนกับเครื่องทั่วไปเพราะส่วนใหญ่แล้วเครื่องทั่วไปเนี่ยจะอยู่ใน อุณหภูมิเดียวเลยนะครับจุดที่2นะครับที่มันทำได้ก็คือมันปรับแรงดันของเครื่องได้ ซึ่งจะปรับใจแรงไปเบา หรือว่าจากเบาและแรงแล้วกลับมาเบาอีกก็ได้เหมือนกันนะครับแล้วส่วนที่3นะครับก็คือว่าตัวด้านล่างนี้มันเป็นสเกลนะครับซึ่งมันสามารถรู้ได้ทันทีว่า output ของกาแฟนะครับหรือกาแฟที่ออกมาเนี่ยจำนวนเท่าไหร่นะครับซึ่ง 3 อย่างนี้เป็น 3 อย่างที่สำคัญมากในการสกัดกาแฟ แล้วก็มันเหมือนกันทำอาหารมั้งครับแล้วสมมุติว่าเราเหมือนเราผัดที่ไฟร้อนแล้วเป็นยังไง ไฟเย็นแล้วเป็นยังไงนะครับซึ่งมันมีผลที่แตกต่างกับอาหารอยู่แล้ว ซึ่งเวลาทำกาแฟเนี่ยก็เหมือนกันเลยนะครับว่า factor พวกนี้มันทำให้รสชาติกาแฟเนี่ยจะออกมาขมหวานหรือก็เปรี้ยวได้หมดเลยนะครับผมอันนี้น่าจะเป็นส่วนแรกนะครับในการที่ control เครื่องนี้เราสามารถ control ผ่านแอปพลิเคชันในมือถือได้เลยนะครับซึ่งในตัวแอปพลิเคชันนี้สามารถใช้ได้แม้กระทั่งของตัว iOS แล้วก็ตัว Android ทั้งคู่เลยนะครับซึ่ง หลักๆในแอปพวกนี้มันจะสามารถ custom เรื่องที่ผมบอกไปก่อนหน้านี้ได้หมดเลยนะครับแล้วยังมีส่วน extra feature ที่อยู่ในนี้ก็คือเหมือนกับว่า หลักๆแล้วตัว Morning นะครับได้ ตัว Morning เนี่ยได้ connect กับ roaster ทั่วโลกไว้นะครับไม่ว่าจะเป็นตัว กาแฟของเขาเองเลยนะครับเหมือนว่าอันนี้ Roots Coffee นะครับจากประเทศไทย หรือว่าจะเป็น กาแฟจากประเทศเกาหลี หรือแม้กระทั่ง April Coffee นะครับจากเดนมาร์กก็จะอยู่ใน Database ของเขา ซึ่งหมายความว่ายังไงนะครับก็หลักๆแล้วสมมุติถ้าเราเข้าไปในเว็บไซต์เขาเราจะสามารถไปซื้อพวกแคปซูลพวกนี้ได้สั่งได้นะครับผมคราวนี้แต่ในแต่ละแคปซูลเนี่ยจริงๆแล้ววิธีการทำหรือวิธีการจะ present ของแต่ละ roaster เนี่ยมันไม่เหมือนกันนะครับสิ่งที่มันทำได้ก็คือมันสามารถไปดาวน์โหลดโปรไฟล์นั้นนะลงเข้ามาในเครื่องได้นะครับผมก็เดี๋ยววันนี้ยังไงเดี๋ยวผมจะโชว์ให้ดูว่ามันใช้งานยังไงนะครับจะได้มีความเข้าใจกันมากขึ้น งั้นเดี๋ยวผมจะมาเริ่มต้นวิธีการใช้งานของเครื่อง Morning Machine นะครับ Morning Machine เนี่ยหลักๆ แล้วจะมีอยู่ 3 ปุ่มนะครับ ปุ่มแรกของมันก็คือมีปุ่ม back กับปุ่ม next นะครับ และส่วนที่สำคัญก็คือตัวที่เป็นตรงหน้าจอมันสามารถหมุนได้นะครับ เลือกได้ ตัว Morning Machine เนี่ยหลักๆ จะมี preset ที่เซตอยู่ในเครื่องได้ทั้งหมด 10 preset นะครับผม โอเคตัว preset ที่มีมากับเครื่องนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะเป็น short dark roast short light roast long dark roast long light roast อะไรนะครับ พวกนี้นี่สามารถใส่กาแฟเข้าไปก็คือสมมุติถ้าเกิดเป็น long ก็คือเป็นเหมือนอเมริกาโน่นะครับ short ก็จะเหมือนกับตัว เอสเปรสโซ่นะครับแล้วก็ขึ้นอยู่กับว่าแคปซูลนั้นน่ะของเรามันเป็นแคปซูล แคปซูล roast แบบ Dark Roast หรือ Short หรือว่า Light Roast นะครับแต่เดี๋ยวเรามาดูกันง่ายๆแล้วกัน แต่ผมอ่ะจะเริ่มต้นด้วย Bloom and Brew แล้วกัน Bloom and Brew เนี่ยก็คือข้อพิเศษของมันแล้วกันนะครับ ก็คือวิธีการทำในการ สกัดกาแฟของตัวเครื่อง Morning ที่ไม่เหมือนตัวแคปซูลตัวอื่นทั่วไปนะครับ เติมน้ำจากด้านหลังนะครับ ตัวแทงน้ำเนี่ยสามารถหยิบออกมาได้นะครับ เพื่อไปเติมได้ง่ายขึ้น อันนี้ผมเติมเรียบร้อยแล้ว เปิดฝาด้านบนนะครับ ใส่แคปซูลเข้าไป แล้วก็ปิด เหมือนเครื่องแคปซูลทั่วไปเลยนะครับ เสร็จเอาแก้วมานะครับ วางไว้ตรงนี้ โอเค อันนี้เราก็กด next เลยนะครับ ถ้าเกิดสังเกตดูข้างบนเนี่ยครับ จะบอกอยู่เลยบอกว่า กลับไปนิดนึงนะครับ ใน Bloom and Brew มันจะบอกว่าอุณหภูมิอยู่ที่ 90 องศา output จะออกมาอยู่ที่ 30 กรัมนะครับ แล้วก็ด้านล่างจะเขียน BB P7 P3 P4 นะครับ BB ก็คือ Bloom and Brew นะครับก็คือเหมือนกับวิธีการที่เราทำ pre-infusion นะครับ ที่หมายถึงก็คือการ ยิงน้ำกาแฟเข้าไปให้สัมผัสกับกาแฟนะครับ แล้วก็ทิ้งไว้ในเวลาช่วงหนึ่งนะครับ เพื่อให้กาแฟเนี่ยมัน bloom หรือกาแฟมันพอง การที่กาแฟมัน bloom เนี่ยแล้วเราค่อยสกัดน้ำกาแฟเพิ่มจะทำให้ดึงรสชาติกาแฟออกมาได้มากขึ้นนะครับ ก็กด next ไป นะครับ ถ้าสังเกตดูเครื่อง Morning Machine ข้อดีอันหนึ่งนะครับ ก็จะมีแสงไฟด้วยนะครับ เวลาทำกาแฟอยู่ ถ้าเสียงที่ดัง เสียงโดนเจาะเมื่อกี้ก็คือเหมือนกับเนี่ยครับน้ำเข้าไปแล้ว มันจะ bloom อยู่ทั้งหมด 20 วินะครับผมก่อนที่มันจะ อัด pressure น้ำเข้าไปเพิ่มขึ้นอีกนะครับหลังจากนี้ ก็สมมุติถ้าเกิดคำถามนะครับ ส่วนหนึ่งนะครับ ตรงด้านล่างของเครื่องตรงช่วงนี้นะครับ จะเป็นสเกลนะครับ มันเลยทำให้รู้ว่าตอนนี้น้ำ output ออกมาเนี่ยมันอยู่ที่ 30 มิลลิลิตรแล้วนะครับ นี่เรียบร้อย เวลาใช้เสร็จงาน พอเวลาทำเสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็ดึงฝาขึ้นนะครับ ตัวแคปซูลนะครับจะตกจากตรงที่ จากด้านบนนะครับลงไปอยู่ตรงบาสเกตด้านล่างนี้นะครับซึ่งบาสเกตด้านล่างพวกนี้มันถอดออกมาได้หมดเลย ปิดไปนะครับ โอเค คราวนี้ข้อดีอีกส่วนหนึ่งของตัวMorning Machine นะครับก็คือมันจะมีโหมด Purge นะครับ Purge เนี่ยเพื่อล้างท่อตัวที่กาแฟที่เราทำไปเรียบร้อยแล้วนะครับ เนี่ยครับถ้าเกิดเราสังเกตดูมันก็จะ Purge ขับของเสียหรือว่าตัวกาแฟที่ติดอยู่ในตัวท่อนะครับออกมาให้หมดนะครับ ข้อดีอันนึงนะครับตัวของ Morning Machine นะครับสมมุติว่าถ้าเกิดเราทำกาแฟมาเรียบร้อยแล้วเรารู้สึกว่าเอ๊ะที่จริงแล้วเราอยากทำเป็นอเมริกาโน่นะครับ เราสามารถกดเอาน้ำร้อนได้เลยนะครับโดยวิธีการกดตัว next นะครับค้างไว้ เราจะสามารถ customize ปริมาณน้ำกับอุณหภูมิมันได้นะครับอันนี้ผมจะขอปรับไปที่50นะครับแล้วก็อุณหภูมิอยู่ที่ประมาณ80ละกัน จะได้ไม่ร้อนเกินไป ถ้าสังเกตดูนะครับท่อของตัวน้ำเนี่ยกับตัวกาแฟเนี่ยจะเป็นคนละท่อกันนะครับผม มันไม่ได้ออกมาท่อเดียวกัน อันนี้ก็เป็นอีกส่วนหนึ่งที่ความสะดวกสบายของเครื่อง Morning Machine นะครับ โหมดต่อไปที่ผมอยากจะแนะนำแล้วกันนะครับก็คือตัวชื่อว่า Manual นะครับ Manual Brew Manual Brew เนี่ยจะมี 2 อย่างที่ผมใช้อยู่ประจำนะครับก็คือ สมมติถ้าเกิด Manual Brew แล้วกด next ไปนะครับมันจะมี option ให้เลือกก็คือ Coffee Pot Tea Pot แล้วก็ Drip Bag นะครับไปที่ Coffee Pot ก่อนนะครับแล้วกด next นะครับ เนี่ยครับเราสามารถ customize ได้นะครับว่าเราอยากจะได้อุณหภูมิในการสกัดกาแฟเท่าไหร่อ่ะผมบอก 90 ขอ output 25 ก็พอ pressure เท่าไหร่นะจะมี K1 จนถึง P7 นะครับความแรงจะไม่เท่ากันนะครับอันนี้ผมจะ start ด้วย P1 ก่อนละกันนะครับแล้วกด next นะครับ คราวนี้ข้อดีของ manual brew นะครับเราจะสามารถปรับ pressure ในจังหวะที่ตอนที่เราทำได้อยู่นะครับก็คือ มันเหมือนบางทีเราต้องการ pressure ต่ำตอนแรกแล้วค่อยมาแรงตอนหลังอะไรอย่างนี้เพื่อให้ได้รสชาติกาแฟที่แตกต่างกันนะครับ นี่เข้าแล้ว P1 นะครับ แล้วผมจะหมุน ให้เป็น P7 ก็ได้กลับมา P3 แล้วกลับไป P1 มันก็ทำให้เรา manual ได้มากขึ้นนะครับเป็น hand brew มากขึ้น อะไรประมาณนั้น นะครับ โหมดต่อไปนะครับก็คือ Manual นะครับแต่เป็น Drip Bag โอเค แล้วก็วางเข้าไปนี้นะครับ อันนี้ผมจะทำเป็นโหมด Drip Bag นะครับก็คือเข้ามาใน Manual Brew นะครับเลือกเป็น Drip Bag แล้วกด Next นะครับน้ำอยู่ที่ไหร่ผมจะทำอยู่ที่ 92 ในตัว อันนี้เขาบอกให้ใส่น้ำอยู่ที่ 170 ml นะครับก็จะใส่ 170 ml แล้วก็ไปที่ อันนี้ผมจะให้มันค่อนข้าง drip มาช้ามากเลยผมเลยอยู่ที่ K1 นะครับ ผมว่ามันจะช้าไปนิดนึงขอปรับเป็น K2 แล้วกัน นะครับ โอเคอันนี้ก็เรียบร้อยนะครับ <coughs> มันก็สามารถ steep หรือว่า ทิ้งแช่ไว้ประมาณ 1 นาทีนะครับหลังจากนี้แล้วก็พร้อมที่จะดื่มเลยนะครับอันนี้ก็เป็นอีกโหมดหนึ่งที่ใช้ค่อนข้างสะดวกสบายสำหรับตัว เครื่อง Morning Machine เลยนะครับกับ Drip Bag โอเคแอปในเครื่อง Morning Machine นะครับมีทั้งใน iOS แล้วก็ใน Android นะครับอันนี้เดี๋ยวผมจะโหลดตัวโปรไฟล์ตัวกาแฟของผมเนี่ยเข้าไปอยู่ในเครื่องนะครับซึ่งหลักๆแล้วก็คือของ Roots Coffee มันจะมี Database บนนี้ นะครับกดที่เข้าไปใน Roots Coffee คราวนี้ตัวที่ผมใช้จะเป็นพี่ชาตรีนะครับก็กด 3 จุดตรงนี้แล้วบอกว่า Save to Machine นะครับ ถ้าเกิดสังเกตดูเนี่ยตอนนี้ในเครื่องมีเขียนไว้แล้วครับว่า พี่ชาตรีนะครับ โอเคตอนนี้ผมเซฟลงไปในเครื่องและเราจะใช้จากในเครื่องก็ได้นะครับหรือจริงๆแล้วเราจะกดจาก ตัวมือถือเราเลยก็ได้นะครับเดี๋ยวผมจะใส่กาแฟพี่ชาตรีลงไป แล้วก็ นะ อย่าสังเกตดูนะครับพอผมกดจากในแอปนะครับถ้าผมกดพี่ชาตรีเข้าไปปุ๊บ มันจะขึ้นมาแล้วผมสามารถกด Start Brewing ได้เลยตอนนี้เครื่องก็ทำงานเรียบร้อยแล้วนะครับ โอเค ตอนนี้ก็เรียบร้อยนะครับ นี่คือวิธีหนึ่งนะครับ แต่ก็อย่างที่บอกครับว่าสมมุติว่าถ้าเกิดเรา บางทีเราก็ไม่ได้อยากใช้แอปถูกไหมครับ เพราะว่าเปิดเครื่องเข้ามาเลยก็ได้กดได้เลย นั่นคือความสะดวกสบาย ก็เราก็สามารถเซฟลงไปในเครื่อง แล้วก็กดเข้าไปใช้ในเครื่องได้เลยนะครับ โอเค คราวนี้เสร็จแล้วมันมีอะไรมากกว่านี้บ้างนะครับ เดี๋ยวผมจะใส่แคปซูล อีกอันเข้าไป คราวนี้ ผมว่าอันนี้น่าจะเป็นส่วนสุดท้ายที่ผมจะพูดเกี่ยวกับตัวแอป Morning Machine นะครับ ก็คือว่าหลักๆแล้วว่า สิ่งที่มันดีที่สุดของมันนะครับ ก็คือเหมือนกับว่ามัน customize ได้วิธีการทำสมมติถ้าเกิดผมกดเข้าไปดูในตัว แอปของมัน ตัวนี้โหมดที่สำคัญก็คือว่ามันสามารถอย่างแรกก็คือ output นะครับที่สามารถได้เปลี่ยนได้ อุณหภูมินะครับที่สามารถเปลี่ยนได้อย่างชัดเจนออกดัน คราวนี้แล้วมันก็ยังมีถ้าเกิดมาดูด้านล่างมาดูส่วนหนึ่งก็คือสามารถน้ำร้อนเนี่ยสามารถใส่เข้าไปได้ด้วยนะครับผมอาจจะทำเป็นกาแฟอเมริกาโน่แล้วกัน เนาะ แล้วคราวนี้ผมจะปรับให้มันใส่น้ำเข้าไปด้วยนะครับ ผมจะใส่น้ำแค่ประมาณ 60 ml นะครับ แล้วคราวนี้ด้านล่างเนี่ยมันจะมี coffee flow นะครับ ก็คือว่าความแรงดันของมันจะให้เป็นแบบไหนก็แล้วแต่ คราวนี้ผมจะกดเข้าไปดูตรง มันเนี่ยเขาจะมีแบบ slow and steady fast flow หรืออะไรก็แล้วแต่นะครับ สมมุติผมกดเข้าไปดูใน slow and steady แล้วกันนะครับ slow and steady curve มันก็จะมาพูดง่ายมันก็จะมาแบบช้าก่อน แล้วเดี๋ยวมันค่อยไปแรง แล้วเดี๋ยวมันค่อยตวัดลงมาอีกนิดหนึ่งนะครับ คราวนี้เสร็จผมจะกด Bloom and Brew ด้วย เพราะผมอยากให้ เพื่อจะได้สกัดรสชาติออกมาให้ได้มากขึ้นนะครับ Bloom สัก 10 วินาทีนะครับ แล้วกด apply เสร็จแล้วให้กด start brew ได้เลยนะครับ น้ำร้อนจะออกมาก่อนนะครับ แล้วหลังจากนั้นมันค่อยสกัดกาแฟ มี pre-infusion ก่อนนะครับ Bloom and Brew ก่อน โอเค เรียบร้อยนะครับ โอเคอันนี้ก็จบไปแล้วนะครับในการที่ Introduction ของตัวเครื่อง Morning Machine ให้กับทุกคนเห็นว่าเครื่อง Morning Machine เนี่ยทำอะไรได้บ้างนะครับผม สมมติถ้าเกิดต้องมาสรุปแล้วกันว่าจริงๆแล้วเนี่ยเครื่อง Morning Machine เนี่ยเหมาะกับใครนะครับก็เหมาะกับคนที่ ชาวกาแฟสายแคปซูลอยู่แล้วเนาะแต่ที่จริงแล้วขนาดคนที่เป็นสายแคปซูลเนี่ยบางทียังต้องไปเลือกกาแฟ ในแบบที่เราต้องการเลยหรือว่าแบบที่เราชอบนะครับแต่ในเวลาเดียวกันเนี่ย เครื่องทั่วไปมันไม่สามารถทำวิธี customize วิธีการทำได้เครื่องนี้มันทำให้เรา explore ในวิธีการทำกาแฟ ได้หลายๆแบบนะครับซึ่งสิ่งผลลัพธ์ที่ออกมามันก็คือได้รสชาติกาแฟที่แตกต่างกันไปนะครับแล้วมันก็ยังสามารถเซฟพวก preset ที่เราชอบเก็บไว้เพื่อเราทำกาแฟอย่างนั้นได้ทุกๆวันในความสะดวกสบายของมันนะครับสรุปแล้วก็คือว่าจริงๆแล้วมันคือการที่ความสะดวกสบายในการเป็นแคปซูลนะครับแต่ในเวลาการ customize มันในแบบที่เราชอบได้อันนี้คือน่าจะเป็นตอบโจทย์สำหรับคนที่ยังเป็นสายกาแฟ specialty แต่ชอบความสะดวกสบาย ประมาณนั้นครับผมก็ยังไงวันนี้ขอบคุณมากนะครับที่ดูคลิปนี้และยังไงถ้าเกิดใครมีคำถามอะไรอะไรก็แล้วแต่คอมเมนต์ไว้ด้านล่างเนี่ยผมจะพยายามมาตอบให้เร็วที่สุดนะครับผมก็ไงฝากกันไว้ด้วยครับเครื่อง Morning Machine ครับผมครับสวัสดีครับ